แป๊บนึง
ฟองมาเฮ็ดนี้ด้วยกูเล่นกับมึง
เอาอันนี้รัดหูเอา โบบอกใคร เอาอันนี้ดิไผ่ทำอย่างนี้ หน้าพี่คิว ยังแป๊บนึง
อันนี้เล่นอะไรกันเหรอ
ของขวัญตาของขวัญตา เอาเส้นสีชมพู
มึงก็บดจ่อให้กูมองเห็นจักหน่อยก็ได้เนาะ
เสียดายในตา ยังอย่าเพิ่ง
ท็อปมึงแทนเลย
ซอไปถ่ายต้าก่อน
ดูดูดูเลยดูเลย
จริงๆ
ใช่เพื่อนเขาใช่ไหมเพื่อนเขาไหม อายุ
บอกไม่ได้อะตาตาต้องเจอเองใช่
เพื่อนเขานั่นแหละ
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนใช่ไหมเมนุษย์เพื่อนเห็นไหมเมนุษย์
เพื่อนเขา
สองคนนั้นใช่เพื่อนต้าไหม โอ้
มีสองคนเลยเหรอใครวะ
สองคนใช่
ได้ไปหามาจากไหน
เขาก็ใช้ความพยายามนะ
ใครเหรอ
ที่เขาขึ้นห้องช้าก็เพราะว่าเขานี่แหละต้องไปพยายามขวนขวายหางานให้ต้าต้าคิดดูนะ
แฟนใครบอกมาหน่อย
บอกไม่ได้จ้า บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้จริง
กูไม่ไปหรอกนะกูนั่งกับกูกลัว
นี่เขาจะเอาสองคนนั้นมายืนอยู่ตรงนี้เลยเด้
ใครใคร ใครเหรอ แฟนใครอ่ะ
ต้า บอกไม่ได้เขาบอกต้าไม่ได้
รุ่นน้องเหรอ
บอกไม่ได้ไม่ใช่รุ่นน้อง
เอ้าไม่ใช่รุ่นน้องมันกูเป็นม
เอาเพื่อนเพื่อนเรา
.หก ไม่ใช่รุ่นน้องเพื่อนเขา
ยังเจอยังพร้อมยัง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 เหรอโอเค
ก็เพื่อนเขามันไม่ใช่รุ่นน้อง
ไม่ใช่รุ่นน้องไม่ใช่เพื่อนแล้วไม่ใช่พี่ด้วย
เอามัน
พี่ปูเป็นเพื่อนที่ต้ารู้สึกดีมากๆรู้สึกแบบ
พ่อกับแม่เขาหรือเปล่า
ไม่ใช่พ่อกับแม่
เฮ้ยเอาพ่อกับ เอาพ่อกับแม่เขามาทำไมอ่ะ
ไปแล้วโอเคโอเคโอเคพร้อมแล้ว เขาพร้อมคุยกับตาแล้ว
ใครเหรอ ใคร ใคร
ตา
ใครเหรอ ใคร อุ้ยกลัว กลัวอย่าเพิ่งใครล่ะใครเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ใครใคร
อะไร
ตาอยู่เฉย
ตาตาพร้อมไหมตาคิดว่าใครอ่ะตา
พ่อกับแม่เขาเหรอ
ตา มันไม่ใช่ ตาพร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยว ตกใจ
พร้อมยัง
ใครอะ
พร้อมยัง ได้เดี๋ยว
ได้เลย
ไม่ใช่
ตา
ตา
ตา ตาไม่สมาธินะตาอยู่เฉยหนึ่งสองสาม
ตามันเป็นใคร
ใครเหรอ
เออ
ตาตาเลือกชาเจ้าใคร
นี่ อะไร กูเปิดหน้ากากไอ้เหี้ย
ทำไมพี่คิวสูงกว่าพี่โบ
เปิดแล้วกูไม่ได้เปิด กูไม่ได้เปิดตั้งแต่
ตาจะเลือกใคร
ตาเลือกแล้วตาเลือกแล้ว
ตาจะเลือกพี่โบหรือตาจะเลือกพี่คิวตา
พี่คิวพี่โบเลย
ตา
เหี้ย
แต่เมื่อกี้พี่คิวน่ะเขาจูบมาแล้วเนี่ย
เหี้ย
ตา ตาโกรธหวะ ตาโกรธหวะ เพื่อนเจ็บ พี่โบ พี่โบ มาถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปกับพี่โบ ถ่ายรูปกับพี่โบ เอาเร็ว ตาเร็วๆเพื่อนรออยู่ เพื่อนมองไม่เห็นเพื่อนมองไม่เห็น เพื่อนเหนื่อยนะเว้ย ตาถ่ายรูปกับพี่โบเร็ว
เร็วๆตา
เออถ่ายรูป ถ่ายรูป